สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการสมัครสินเชื่อเงินกู้ของไทย เอส Capital ตรงนี้เป็นสินเชื่อเงินด่วนไม่ต้องค้ำประกัน อายุเกิน หกสิบ ปีก็กู้ได้ แถมใครที่เคยมีประวัติติดเครดิตบูโร หรือว่าติดแบล็คลิสต์ก็สามารถกู้เงินกับไทย เอส Capital ได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นวงเงินสินเชื่อให้กู้แก่บุคคลทั่วไปและธุรกิจ เอส เอ็ม อี สำหรับไทย เอส Capital นั้นเป็นบริษัทที่ให้กู้ให้สินเชื่อเงินด่วน ทั้งแบบมีหลักทรัพย์แล้วก็ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน มีการให้บริการในส่วนของเงินกู้ การจำนอง ขายฝาก บ้านที่ดินคอนโดโรงงาน ให้เช่าซื้อ รีไฟแนนซ์ ทั้งรถยนต์ รถกระบะ รถบรรทุก รถสิบล้อ และหัวลาก รวมทั้งให้ลีสซิ่งเครื่องจักรอุตสาหกรรม รถโฟล์คลิฟต์ รับซื้อลูกหนี้การค้า ให้สินเชื่อส่วนบุคคล รวมถึง นาโนไฟแนนซ์ ซึ่งหลายคนอาจจะกังวลว่าไทย เอส Capital คือใคร แล้วก็เชื่อถือได้หรือไม่ โดยไทย เอส Capital นั้นประกอบธุรกิจเป็นผู้ให้บริการทางการเงินในระบบที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน หรือว่า Non-Bank นั่นเอง ในลักษณะของการให้เงินกู้ หรือว่าให้สินเชื่อกับบุคคลทั่วไปหรือธุรกิจ เอส เอ็ม อี และนอกจากนี้ไทย เอส ยังได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยกระทรวงการคลัง รวมถึงบริษัทนั้นกำลังอยู่ระหว่างในการพิจารณาเรื่องขออนุมัติ ใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อย เพื่อการประกอบอาชีพภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย จากกระทรวงการคลังประเภทนาโนไฟแนนซ์อีกด้วย ด้วยประสบการณ์ของบริษัทที่มีมายาวนานกว่า สามสิบ ปี โดยมีทุนจดทะเบียน สามร้อยสาม ล้านบาท และทุนจดทะเบียนทั้งกลุ่มมากกว่าพันล้านบาท ตรงนี้มาดูกันทำไมเราถึงควรกู้เงินหรือว่าขอสินเชื่อกับไทย เอส อันแรกเลยก็คือการพิจารณาเงินกู้และสินเชื่อที่ด่วนและรวดเร็ว เนื่องจากการบริการของไทย เอส มีขั้นตอนน้อยกว่าธนาคารหรือสถาบันการเงินอื่น ลูกค้าจึงมั่นใจได้ว่าสินเชื่อจะได้รับการพิจารณาที่รวดเร็วและด่วนกว่าการขอสินเชื่อที่ธนาคารทั่วไป รวมถึงการขอกู้หรือว่าขอสินเชื่อก็ง่ายกว่าธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินอื่นด้วย และในส่วนที่สำคัญสำหรับคนที่กู้ธนาคารหรือว่ากู้แบงค์ไม่ผ่าน หรือว่าติดปัญหาเครดิตบูโร หรือว่าบางคนก็เรียกว่าติดแบล็คลิสต์ก็สามารถขอกู้สินเชื่อได้ โดยไทย เอส ระบุว่าเข้าใจถึงปัญหาที่ท่านเคยมีปัญหาทางการเงินมาก่อน ไทย เอส ยินดีพิจารณาสินเชื่อของลูกค้าใหม่อย่างละเอียด เพื่อพยายามจะทำให้ลูกค้าทุกท่านสามารถกู้หรือว่าขอสินเชื่อได้สำเร็จ โดยไทยเอสนั้นเป็น นอนแบงค์ ภายใต้ระบบและทำสัญญาเงินกู้หรือสัญญาสินเชื่ออย่างถูกกฎหมาย และยังเป็นผู้ประกอบการสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย รวมถึงอยู่ระหว่างการพิจารณาให้ได้รับอนุญาตการประกอบธุรกิจนาโนไฟแนนซ์อีกด้วย รวมถึงการให้สินเชื่อหรือเงินกู้ที่มีความปลอดภัย เนื่องจากไทยเอสนั้นอยู่ในระบบลูกค้าจึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัย หากระหว่างทางลูกค้ามีปัญหาในการผ่อนจ่าย ทางบริษัทก็ยินดีที่จะร่วมหาทางออกร่วมกัน และนอกจากนี้ไทย เอส Capital ยังมีการให้เงินกู้หรือสินเชื่อกับธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นด้วย โดยไทยเอสยินดีพิจารณาให้เงินกู้หรือสินเชื่อโดยไม่มีเงื่อนไขว่าท่านจะเปิดธุรกิจหรือดำเนินกิจการมานานแค่ไหนแล้ว เพื่อให้ท่านไม่เสียโอกาสทางธุรกิจ เพราะว่าขาดเงินทุนหมุนเวียน เช่นท่านอาจนำใบสั่งซื้อ หรือว่าใบแจ้งหนี้มาขอสินเชื่อกับทางไทย เอส Capital ได้ และในกรณีที่บางท่านนั้นมีปัญหาว่าบ้านหรือรถกำลังจะถูกยึดไทย เอส Capital เข้าใจว่าในบางช่วงเวลาลูกค้าอาจจะประสบปัญหาด้านการเงินโดยไม่คาดคิด และอาจทำให้ทรัพย์สินที่ท่านผ่อนอยู่อาจกำลังถูกยึด ทางไทย เอส ยินดีพิจารณาช่วยปิดบัญชีเดิม และจัดไฟแนนซ์หรือว่ารีไฟแนนซ์บ้านและรถให้ใหม่กับบริษัทได้อย่างง่ายดายมาดูประเภทของสินเชื่อที่ทางไทย เอส Capital มีให้บริการลูกค้า แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือสินเชื่อบุคคลธรรมดา และสินเชื่อธุรกิจหรือว่า เอส เอ็ม อี ในส่วนของสินเชื่อบุคคลธรรมดา จะแบ่งออกเป็นแบบสินเชื่อที่มีหลักประกัน กับสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน เรามาดูกันเลยในส่วนของสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน จะแบ่งออกเป็นสินเชื่อบุคคล หรือว่า Personal Loan เพื่อใช้จ่ายทั่วไปตามอเนกประสงค์ และสินเชื่อรายย่อยเพื่อผู้ประกอบอาชีพ Nano Finance และในส่วนของสินเชื่อแบบมีหลักประกัน จะแบ่งออกเป็นสามประเภท มีทั้งสินเชื่อจำนองขายฝากบ้านที่ดินคอนโด เป็น Mortgage Loan เพื่อซื้อบ้านใหม่ หรือว่าบ้านมือสอง หรือว่านำมาขอสินเชื่อ และสินเชื่อรถยนต์ รถกระบะ รถบรรทุก เป็น Hire Purchase เพื่อซื้อรถใหม่หรือว่ารถมือสอง หรือว่านำมาขอสินเชื่อก็ได้ และอันที่สามก็คือสินเชื่อรถจักรยานยนต์ Hire Purchase เพื่อซื้อรถใหม่รถมือสอง หรือว่านำรถจักรยานยนต์มาขอสินเชื่อก็ได้เช่นกัน ในส่วนของสินเชื่อเพื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท เป็นสินเชื่อแบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และสินเชื่อแบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน มาดูก่อนเลยแบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน จะแบ่งเป็นสินเชื่อธุรกิจแบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน Promissory Note หรือว่าเรียกสั้นๆว่าตั๋ว พี เอ็น เพื่อนำไปใช้หมุนเวียนระยะสั้นในการทำธุรกิจหรือว่ากิจการของท่าน อีกประเภทหนึ่งก็คือสินเชื่อรับซื้อลูกหนี้การค้า Factoring เป็นการขายลูกหนี้การค้า เช่นใบแจ้งหนี้ ใบสั่งซื้อ หรือสัญญาจ้าง และอีกแบบก็คือสินเชื่อธุรกิจแบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน จะแบ่งออกเป็นสามอย่าง ก็คือสินเชื่อจำนองสำนักงานที่ดินคอนโด เป็น Mortgage Loan และสินเชื่อรถยนต์ รถกระบะ รถบรรทุก รถสิบล้อ Hire Purchase หรือว่าสินเชื่อเครื่องจักร รถโฟล์คลิฟต์ อุปกรณ์สำนักงานที่เป็นประเภท Leasing และล่าสุด ไทย เอส แคปิตอล มีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลและสินเชื่อจำนำทะเบียนรถและสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ทุกวงเงินจะพักเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือน ลดค่างวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิม หก เดือน หรือว่าแปลงหนี้ลดภาระ ขยายระยะเวลาสัญญาให้ยาวขึ้น สามถึงยี่สิบสี่ เดือน ส่วนประเภทสินเชื่อเช่าซื้อ เงินกู้ บุคคล นิติบุคคล และ เอส เอ็ม อี ตรงนี้ทุกวงเงินพักเงินต้นและดอกเบี้ย สามถึงสี่ เดือน หรือว่าเลือกพักเงินต้น สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือน หรือว่าเลือกลดค่างวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดที่มีเงินต้นและดอกเบี้ยเดิม หกถึงยี่สิบสี่ เดือน หรือว่าเปลี่ยนเป็นแปลงหนี้ลดภาระ ขยายระยะเวลาสัญญาให้ยาวขึ้น สามถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เดือนก็ได้ ถัดมาประเภทสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์ ทุกวงเงินพักเงินต้นและดอกเบี้ย สาม เดือน หรือว่าพักเงินต้น หก เดือน หรือว่าเลือกแปลงหนี้ลดภาระ ขยายระยะเวลาสัญญาให้ยาวขึ้น สามถึงสี่สิบแปด เดือน และประเภทสุดท้ายก็คือสินเชื่อ leasing ตรงนี้ทุกวงเงินพักเงินต้นและดอกเบี้ยนาน สาม เดือน หรือว่าจะเลือกแปลงหนี้ลดภาระ ขยายระยะเวลาสัญญาให้นานขึ้น สามถึงยี่สิบสี่ เดือนก็ได้ ทั้งนี้ต้องเป็นลูกหนี้ที่ไม่ค้างชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยเกิน เก้าสิบ วัน หรือว่า สาม เดือน นับตั้งแต่วันครบชำระ ณ วันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และหากลูกหนี้ที่ค้างชำระเกินกว่า เก้าสิบ วัน หรือว่า สาม เดือน นับแต่วันครบกำหนดชำระ ณ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทจะพิจารณาให้เป็นรายกรณี และสุดท้ายนั้นเงื่อนไขอื่นๆ จะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด หากท่านใดสนใจต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที แคปิตอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง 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 หรือว่าสามารถแอด ไลน์ Official ไปได้ที่ แอท ไทยเอส ดอท แคป เพราะว่า ไทยเอส Capital นั้นมีทรัพย์สินรอการขาย และทรัพย์สินเพื่อการประมูลอีกมากมาย ใครที่สนใจไม่ว่าจะกู้สินเชื่อ ซื้อทรัพย์สินรอการขาย หรือว่าประมูลทรัพย์สินจากทางไทยเอส Capital ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของไทยเอส Capital หรือว่าจะโทรไปสอบถามที่ call center ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ท่านที่เข้ามารับชมสามารถร่วมกันแบ่งปันและแสดงความคิดเห็น โดยการคอมเมนต์ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe ช่องของเราเอาไว้ เพื่อติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทุกๆวัน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ